ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนครับผมเนาะ อ่าวันนี้มาติดตาม แนวทางพ่อหมอดูตาทิพย์ครับผมหมอดูเทวดา งวดที่ผ่านมา ให้แปดหนึ่ง เข้าตรงๆเข้าเต็มๆครับผมเนาะ อ่าสำหรับงวดประจำวันที่สิบหก เมษายน คุณพ่อเพิ่นจะฝัน เลขจังไหนเป็นเลขความฝันเด้อพี่น้องเด้อเป็นเลขความฝันฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไปติดตามรับชมรับฟังความฝัน ของคุณพ่อนำกันครับสำหรับวันนี้ครับผม
สูบน้ำ
อ่า
เก็บปลาเอาแต่ตัวใหญ่มัน ยังปลาน้อยยังจำได้อยู่
โอ้ โอ้ความฝัน งวดที่ผ่านมาพี่น้องเนาะ พ่อเพิ่นให้
ว่า เดี๋ยวเอาปลาใหญ่ไปแล้วเอาปลาน้อยว่าซั่น ผู้หนึ่งบอกยกก้นน้ำไหลจมจมลงมาเพิ่นเอาโอ้โหยายาบ่ซั่นก็บ่ฟัง
อ่า อืม
โอ้ย แปดสี่ต่อสา
เออ
น้ำก็หนึ่งเนาะ
ครับ
แปดสี่แปดหนึ่งน่ะเปียงน้ำลงมาใส่สาดิ
อ่า ครับผม โอ้ คันมันจับดีกับสามตัวเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
สี่แปดหนึ่ง
วันนี้ก็ฝันปลาคือเขานั่นแหละ
โอ้ เอาพี่น้องเนาะสำหรับพ่อหมอดูตาทิพย์แล้วพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมา อ่า แปดหนึ่งเขียนให้จังๆแล้วก็เพิ่นว่า บางคนเพิ่นก็จับได้สี่แปดหนึ่งพร้อมสามตัวเข่งๆเลยพี่น้อง นะสำหรับว่างวดวันที่สิบหก เมษายนนี้ อ่ามาติดตามฟังนำกันมาพ่อเพิ่นจะ ฝันจังได เอาครับผมเนาะสวัสดีคุณพ่อครับผม
เออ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 
อ่าสวัสดีครับหาพี่น้องมาตามใน เอฟ ซี พี่น้องห่างหายไปโดนอ่ารอคุณพ่อฝันก่อนมาเอาโค้งสุดท้ายโดด อ่าฝัน
แม่น
ฝันแขนแขนเม็ดเดียว อย่าพลาดเด็ดขาดพี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้ ให้ของขวัญปีใหม่ไทย
แม่น
<laughs>
เออ มากะ ฝันว่าได้จับปลาคือเก่า
ว้าย ว่าให้กับเต็งปลาสาปลา
เออ
วันนี้จะจับปลาอีก
แม่น
อืมมา สามตัวเตรียม
บ่แม่นได้สาป่า ฝันว่าไปเที่ยวไปเที่ยวไปแล้วจักว่าไปไสพาเขาไปซั่น โอน ไปบ้านเก่าพุ่นน่ะ
อืม
บ้านเก่าอีกแล้ว
<laughs>
พุ่นละบ้านขาม หนองบัวลำภูพุ่น
โอ้ ครับผม
แล้วกลับมาแล้วอีนึงแล้ว ว่าเจ้าพาลูกข่อยเป็นจังไดเจ้าลูกเขาเอาไปทิ้งจังไดว่าซั่นแม่เขา ยังน้อยอายุสิบสาม
อืม
สิบสี่นี่ละ
ครับ
คันนี้เด้พามาแล้วเด้ว่าซั่น ไปตัว ปากก็เลยสิขึ้นไปทั้งเฮียน
ครับ
ขึ้นไปแล้วมันเป็นเฮียนป้าบาดนี้ เอา
อืม
มันบ่เป็นเฮียนเจ้าของนี่นี่ว่าซั่น เฮียนคนอยู่ละฝั่งทาง
ครับ
เฮียนเราอยู่ฝั่งหนึ่ง เฮียนอยู่ฝั่งหนึ่งว่าซั่น ขึ้นไปเขาเจ้าก็ล้างถูเฮียนวืนวันวืนวันอยู่
บ่ทำความสะอาดบ้าน
เอา โอ้ยอยู่บ่ได้ดอก ทำความสะอาดแล้วจังสิมาเพิ่นว่าเลยลงไปเป็นหลังบ้าน
อืม
ไปไปพ่อไปไปสาพ่อสา เป็นหมู่ม่อนมึงกึ่งมึงกึ่งมึงกึ่งมา
อืม
ปรากฏว่าตัวเท่านิ้วก้อยนี่ ปลาลูกคอก
ปลาลูกคอก
แม่น
อืม
โอ้ปลาลูกคอกแดงใจวายใจวายขึ้น
อ่าเป็นฝูงมาได้ติพอ
ยืนเบิ่งอยู่ หมาแล่นมาแต่ไสบ่ทั้งหมดเลย โดดลงใส่ปลาลูกคอก
โดดต้องงับเลย
ตามลงใส่ ไข่ลายขึ้นมาแม่มันมาสั่น
เออ
ไข่ลายขึ้นมาโดดมาหาคนพี่
ปลาตัวแม่มันน่ะ
เออแม่มัน
มันตกใจจี
ว่าตื่นกันแล้ว
<laughs>
โอ้ยปลาสักโค
โอ้
โคปดบ่ได้ลงคลอง
เอาโดดนี้
คลองก็ปรากฏว่าทำห้อยบอกจกแล้วยาวๆทั้งนั้นก็น้ำทั้งนี้ก็น้ำว่าสั่นคลอง
อืม ครับ
เอาแหมาบอกกวมไว้ว่าสั่นปลาตัวใหญ่ดีว่าสั่น กวมไว้นั่งผู้หนึ่งนั่งติ่งทางแหกวม เอาอย่ามันออกเด้อเอาไว้ว่าสั่น ส้นแหขึ้นเอามือจับค้ำลงไป
อืม
ว้ายกำขึ้นมามันบนปลาตัวเดียวได้สามตัวติด
ปาดโทษ ครับลูกไปหัน
เออ
กำขึ้นมามีสามตัวเลย
แม่น
มีแต่ตัวใหญ่บ่พ่อบาดนี่
ก็ บ่แม่นปลาตัวโดดที่
ที่
ปลาตัวโดดขึ้นมามันทอแข้ง
โอ
แต่ขึ้น้มาประมาณทอสากกระเบือนี่ล่ะ
อ่า
แต่กำขึ้นมาได้สามตัว
ครับผม
ก็บ่ทันว่าสิไปหางมตัวนั้นล่ะ
เออ
เอาขึ้นมาหาแนวมาใส่ใส่แล้ว
เออ
เสด็จหัวเมียขึ้น
โอ้โห
เอาที่ว่าถือสามตัวอยู่บ่
เพราะว่าได้สามตัวติ
เออ
เออ ยึดเป้าได้ตัวเดียวว่าจะเอาตัวนั้นตัวยังไงตัวจึง
เมียบ่ทันได้เอาเมียก่อน
ครับผม
ตัวนั้นใหญ่แล้วแม่มันน่ะ
งุ้มตัวนี้ขึ้นมาก่อนงุ้มสามตัวไปพ่อสามตัว
เนี่ย
งุ้มขึ้นมาใส่ของใส่หยังเรียบร้อยแล้ว
ถ้ากับเป็นปลาคอ
ปลาช่อนพี่น้อง
แม่น
พ่อเพิ่นได้ปลาช่อนคุบปลาช่อน
ปลาช่อนสามตัว
อืม
โอ้ย ก็ตีว่ายากล่ะถ้าเก้าขันปันฝันแล้วก็ขึ้นทั้งเฮียนฉันเห็นเฮียนมันเป็นเจ็ด
ที่ ครับ
ไปทั้งหลังน่ะไปพ่อป่าอยู่ทั้งหลัง ก็เลยตีใส่
อืม
ห้าเจ็ด
โอ้ โอ้เฮียนเป็นเจ็ด
ห้าแปด
อืม
เออเท่านั้นล่ะ เอาล่างปลาลูกคอกหมาโดดโดดลงใส่นั่นเป็น เท่าไหร่ล่ะ หนึ่งสี่
โอ้ หนึ่งสี่
ล่างเลย
ล่าง อืม
เอาเจ็ด เอาแปด ห้าเจ็ดสามตัวเลย
สามตัว
เนี่ย อ่าของขวัญปีใหม่เด้อ เอฟ ซี เอ้ย
โอ้พี่น้องจะให้เขียนไหม
ฝัน
โอ้สามตัวเจ็ดห้าแปด
แปด
แปด
ห้าเจ็ด
แปดห้าเจ็ด โอ้ พวกว่าตีให้เขียนได้พี่น้องเด้อจับปลาได้สามตัว อืม แปด ห้า เจ็ด ก็ ล่าง เน้นล่างด้วย
หกเจ็ดกันไว้แน่หกหกแปด
ฮะ หกแปดด้วย
อืม กันไว้ใช่หรอ
อ่า หก แปดตัวกันนะพี่น้องเด้อ
มันว่าไปบ้านเก่าหนึ่งบ้านเลขที่เก้าสิบหก
โอ้เก้าสิบหก
ก็เลย เออ ก็เลยเอาหกไว้
ครับผม แล้วก็หนึ่งสี่เอาเก้าสิบหก
เออหนึ่งสี่ล่าง
หนึ่งสี่ล่าง ตัวใหญ่มาพี่น้อง อืม อืม เอาไปพิจารณาเบิ่งได้อพี่น้องเด้อของขวัญปีใหม่เนาะเพื่อได้สามตัวงวดนี้เพราะว่าจับปลาได้สามตัวเนาะพ่อเนาะ
แม่น
จับปลาได้สามตัวงุ่มปลาขึ้นมาใส่ของใส่หยังเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยอืมโอ้สามตัวที่บ่มีบ่พ่อ
หึ
คือสามบ่บ่บ่เกี่ยว
มันก็สิเป็นได้อยู่นั่นล่ะ
มันจังใดคือคือสิเอาแต่บ่
มันเป็นได้เบิดแต่ตีใส่มือคือหาเด้
คือคืออาจจะว่าเลข เลขที่เข้าสามตัว
แม่นมือคือหาลงงมป่าเลย
โอ้
บัดที่เอาสามมาใส่มันก็สิเป็นสามแปดบ่แล้วเอามือไปไว้ไสล่ะ
อืม มือก็จะบ่ง่ายเตรียมพอเฮามืองุ่มติ
แม่น
อืม
จับคักๆเนาะก็เจ็ดนั่นแหล้วล่ะ
เออ
ห้าเจ็ดห้าแปด
อืมพี่น้องพ่อคนแยกให้อย่างดีเลยเด้อไผบ่ได้งวดนี้ก็ถือว่าบ่มีโชคกันล่ะ
แม่น
อืมถือว่าถือขึ้นอยู่กับดวงวาสนาหรือว่าผู้ใดบ่เห็นก็
เอ่อผู้ใดตีแม่นก็ตีเอาฝากแก้ฝันให้เบิ่งล่ะให้ฟังล่ะ
ครับผมที่เอาเป็นความฝันของคุณพ่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อความฝันเพิ่นฝันจังซี่
อืม บ่บ่ได้ฝันเกี่ยวอื่นหรอกเลขคักๆ
อืมห้าเจ็ดห้าแปดอ่าสามตัวแปดห้าเจ็ดตัดเอาอย่างนี้อ่า
สิบสี่เนี่ยเอามาแล้วต้นเต้นลงใส่ป่าลูกคอก
โอ้โอ้ที่ว่ามาโดด
สี่เด้
โอ้สีขา
แม่น
ลงเสป่า
แม่นแต่ว่าแม่มันเต้นขึ้นมาหาคน
<laughs> แม่มันเต้นขึ้นมาตะโคกโอ้เอาพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องเพราะว่าเป็นเลขความฝันเนาะ
เพราะมันอยู่ในน้ำอยู่ล่างอยู่แล้วล่ะหนึ่งสี่นี่
โอ้พอเต้นลงน้ำเต
เออปลามันเต้นขึ้นขึ้นบนนี่
โอ้แปดขึ้นบนอืม
แม่น
เขาติดต่อกันหลายงวดเลยพี่น้องเด้อ เนาะ เลขความฝันนี่แหละฝันเอาจ่อๆกันนี่แหละฝันเอามาแปลเอา ให้พิจารณาเบิ่ง ฝากตอน เอฟ ซี เพิ่น อืมเอากระดาษแบบหน่อยเนี่ยพี่น้องเนาะแต่ว่าเออนี่จ้ะ อ่ะพิจารณาเบิ่งเอา ฝากตอนนี่เอาแคปหน้าจอเอาเนาะสำหรับเลขความฝัน อ่ะเพิ่นแปลได้จังซี่ แปลมาได้แบบนี้ อ่า หรือพี่น้องอยากแปลฝันคุณพ่อเพิ่นก็แปลได้ เนาะ อ่า อ้าว
เต็งโต๊ด
โอ้
เจ็ดห้าแปดก็ได้
อ่ะ อ่า
มันก็ให้ห้าเจ็ดห้าแปดละ
อ่า รับไปเมื่อละพี่น้อง เนาะแคปหน้าจอเอาครับผมเนาะ อ่ามือจับป่า อ่าได้มาแล้วใส่ของใส่ยังเรียบร้อยแล้วมั่นใจมากเลยสำหรับงวดนี้เนาะ สามตัวเพราะว่าได้ปลาสามตัวแล้วว่าตะเล็กจะเข้าสามตัว
แม่น
อ่า เป็นของขวัญสงกรานต์ปีใหม่ไทย เนาะพี่น้อง ให้พิจารณาเบิ่งเอา เนาะ
มันก็เป็นแนวทางคือความฝัน
ครับผม
มันก็
อ่าเป็น
บ่แน่นอนละคำว่าฝัน
เป็นความฝันเป็นความฝัน
แต่คิดว่ามัน ฝันคักอยู่
ครับ อืมเอาแคปหน้าจอด่วนครับผมสำหรับเลขพ่อหมอดูครับผมเนาะขอให้เฮงๆปังๆครับ